ต่อกันที่ซีรีส์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์อย่างชะตาชาตะนะคะ ที่คืนนี้ อี พี ล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์ของกลุ่มคนพลังพิเศษ เริ่มเข้าสู่วิกฤตแล้วค่ะ เรียกว่าสถานการณ์ของกลุ่มคนพลังพิเศษกำลังเข้าขั้นวิกฤตเลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องชะตาชาตะที่หลังจากเพชรแท้ ถูกจอมมารทำร้าย แม้ว่าร่างกายจะบาดเจ็บในระดับหนึ่ง แต่ปัญหาใหญ่เนี่ยก็คือการที่ดวงจิตของเธอ ถูกกักขังเอาไว้ทำให้ไม่สามารถกลับมาที่ร่างแล้วก็ฟื้นคืนชีพได้ค่ะ งานนี้ทันและชาญเห็นว่าทางเดียวที่จะทำได้เลย คือการเชื่อมจิต ทั้งสองจึงพยายามเข้าฌานเพื่อตามหา ในขณะที่หมวดออนก็ช่วยอีกแรง เอาเป็นว่าชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นยังไง ติดตามความสนุกได้คืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
พี่ออนเห็นภาพอนาคตใช่ไหมครับ ฉันมั่นใจว่าตัวแปรที่สำคัญที่สุดคือไอ้หัวหน้าแก๊งโกไทเกอร์
ยินดีที่ได้รู้จักครับ อัญมณีทรัพย์ไพศาล
ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า